สวัสดีครับ วันนี้อีกค่ำคืนหนึ่ง ทำไปพักหนึ่งเนี่ย วันนี้มาทำเพลงฤดูร้อนชอบเป็นการส่วนตัว แล้วก็จังหวะง่ายๆครับโจ๊ะๆมันๆ วันนี้ก็จะมี ลายที่เห็นก็คือข้างบนสีน้ำเงินจะเป็นลายกลอง ตามด้วยเบส เบสก็ใช้กีตาร์ตัวนี้ครับ แล้วก็ทำเป็นเสียงเบส มันก็ไม่เป็นเบสจริงๆหรอก แต่ก็ทำเล่นๆ แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็น rhythm นะครับ rhythm แล้วก็เป็น lead นำ ลองฟังดูก่อนนะครับ lead นำ ทีนี้พอ เอาสี่อันเนี้ยมารวมกัน มี lead นำแล้วก็จะมี lead ต่อไป แต่แยก track กัน lead นำเนี่ยคือแบบก่อนจะขึ้นเพลงเขาเรียก intro ใช่ไหมครับ ลองดูนะครับ ที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินลงตรงนี้ครับ ตรงนี้มันต้องเป็น ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย แต่ว่ามันจะมีเสียงกีตาร์แทรกอยู่อันหนึ่ง มันเป็นอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะให้ฟังดู เสียงกีตาร์มันจะเป็นว่า <coughs> บ่อยครั้งที่ใจเดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ยืนมองท้องอย่างนี้ไปใช่ไหมแต่มันเป็น ปิดแล้ว ยืนมองท้องแล้วค่อยไปใส่เอฟเฟกต์อีก track หนึ่งที่เป็นเอฟเฟกต์นั้นไปลองดูนี้ก่อนนะครับ ลองได้หรือเปล่าอะจุยอะจุยตายแล้ว ลุ้นนะครับ ลุ้นๆบ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า น่าจะผ่าน ดูก่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้พอสมมติว่าผ่านตัวนี้ใช่ไหม มันก็จะมา trim trim ก็คือแต่ในศัพท์ของGarageBand ก็คือมันมา split นะครับ ไอตัวนี้ก็คือ split split เพื่อจะตัดส่วนที่เราไม่ต้องการทิ้ง ก็คือตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็จิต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 เนี่ยที่ผ่านมาตรงนี้ครับ ตัดเฉพาะตรงนี้ก็ได้ เพื่อต้องการ split ตัวนี้ครับ split เอาเฉพาะท่อนที่เราไม่ต้องการให้เสียงมันโผล่ไปก็เลยเฉพาะตรงนี้อย่างเดียว ลองดูไหมฮะ ผมก็อยากฟังเหมือนกัน เจ็ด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  split บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า แล้วมันหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวายฉันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่เป็นยืนมองท้องฟ้า อันนี้ต้องเป็น distortion ที่เป็นเสียงแตกนะครับ เดี๋ยวดูตอนต่อไปแล้วกัน 5 นาทีกว่าแล้ว ลองดูตอน 2 ครับ